วิธีการใช้ชีวิตออนไลน์ไลฟ์สไตล์สไตล์ข้าเจ้านะ มันต้องฝึกนะข้าเจ้าฝึกมาเป็นสิบสิบปีนะคะ ฝึกทั้งการไปอยู่ต่างประเทศ แล้วก็เซตเอกสารทุกอย่างเป็นออนไลน์นะคะ ไม่ไม่ต้องไปเปิดตู้เอกสารอะไรเลยนะคะ มัน จู่ๆอะค่ะ จะมาแบบ ใช้ออนไลน์เลียนแบบข้าเจ้าเลยมันจะยากนะคะข้าเจ้าฝึกมาสิบกว่าปีค่ะ แล้วก็เซตเอกสารแล้วก็การหาเงินหาลูกค้าข้าเจ้าหาออนไลน์มา สิบแปด ปีแล้วนะคะ ก็เลยจะถนัดทางด้านออนไลน์ไม่ถนัดการเจอผู้คนบน face to face เนี่ยข้าเจ้าจะไม่ถนัดนะคะ ดังนั้นนะคะ วิธีการใช้ชีวิตของข้าเจ้าเนี่ยจะเรียบง่ายแต่สุขสบายนะคะ มีความสุขมากเลยนะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นเครื่องนอนค่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่างเครื่องนอนให้นะคะ เครื่องนอนเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นถุงนอนค่ะ ถุงนอนแล้วก็เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ โห คือถ้าเวลาพับนะมันจะเหลือแค่นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็พับเก็บใส่ถุงอ่าเล็กๆนะคะ แล้วก็สามารถนอนได้ถึงสองคนเลย แต่ข้าเจ้านอนคนเดียวก็สุขสบายดีนะคะ เนี่ยค่ะ เราเป็นผ้าปูด้วยแล้วเป็นผ้าห่มด้วยไปไปในตัวนะคะ อันนี้ อ่าก็เป็นหมอนนะคะ หมอนเล็กๆนะคะ เราสามารถส่งทางไปรษณีย์ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องเอ่อพกสมมติว่าไปนอนที่ไหนอย่างเงี้ยเราก็ส่งทางไปรษณีย์ก่อนนะคะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็น Flash Express เนี่ยเขาก็มารับถึงที่นะคะ ไม่ต้องหอบให้เสียเวลานะคะ แล้วก็ผ้านี่นะคะ เอาไว้คลุมหน้าผากกับคลุมตา เพราะว่า เวลานอนเนี่ยข้าเจ้าชอบที่นอนที่มืดสนิทไร้แสงไฟนะคะ ก็จะต้องใช้ผ้าตัวนี้ค่ะคลุมแล้วผ้าเนี่ยผ้าไหมนะคะ ใช้มาเป็นสิบปีแล้วทนมากๆผ้าไหมจีนค่ะ เวลาหนาวก็ห่มได้ เวลาไปดูหนังหรือว่าเวลาเรา นั่งแล้วก็เสื้อผ้ากระโปรงเราโป๊เราก็ห่มกันโป๊ได้นะคะ บางเบาสบายซักก็ง่ายนะคะ ทนมากไหมจีนนะคะ ไปซื้อที่ประเทศจีนได้เลยค่ะ ไหมแท้ค่ะ เนี่ยค่ะ เสื้อผ้าก็มีแค่พอใส่เท่านั้นนะคะ แล้วก็ซักนะคะ มีของใช้แค่จำเป็น มีพวกยานะคะของใช้แค่จำก็น้ำดื่ม น้ำดื่มนะคะ แล้วก็ที่ออกกำลังชอบแอร์นะคะ ไม่ชอบแอร์ก็จะใช้พัดลมกาเอาไว้ต้มน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะของสตาร์บัคนี่เก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะคะอันนี้เป็นเลมอนนะคะ แช่น้ำเพิ่มวิตามินซีนะนะคะเนี่ยค่ะ เวลาเราจะอุ่นอะไรกลัวมันเย็นเราก็ตั้งทิ้งไว้นะคะนะคะอุปกรณ์ทำมาหากินนะคะ iPad นะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศดีมากเลยนะคะข้าเจ้าชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ เงียบสงบนะคะ เห็นหิ่งห้อยหิ่งผี